วันนี้ผมจะมาไกด์แนวทางลง Abyss patch 5.6 ถึง 5.7 บอกทีมที่สามารถลงได้แบบดาวเต็มทุกทีม แล้วก็เรื่อง mechanic ให้ทุกคนไปลองทำกันดูนะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์ใต้คลิปเลย สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลไม่ดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมไวสกาย หมายเหตุไว้ก่อนเลย ทีมที่จะบอกทั้งหมดสามารถจบดาวเต็มได้หมด ต่อให้ DPS C0 ก็ตาม แต่คุณผู้ชมจะทำดาวเต็มได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับของใน ID แต่ละคนและการวน skill นะครับ ใครยังทำไม่ถึงเวล 90 ของยังไม่ดี อาจจะดาวไม่เต็มได้นะ Abyss ชั้น 9 ถึง 11 จะมีบอกท้ายคลิปนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลย Abyss ชั้นบนจะมี buff พลังงานธาตุเหลือศูนย์จะทำ damage เพิ่ม 75%ตอนนี้มีแค่สเกิร์กับมาวิก้าเท่านั้นครับ แต่ถึงเกมจะ fix มาแบบนี้ เราก็ยังมีทีมอื่นให้ลงกันเยอะแยะเลยนะ อย่างทีมที่ใช้ได้ก็คือเทพไฟอยู่แล้วเนาะซิโรเนนเบนเนตซิลาลิทีมระดับต้นๆของเทพไฟ หรือจะเป็นเทพไฟทีมอื่นๆก็ได้นะครับ ผมเคยทำไกด์ไปละ 11 ทีมเทพของเทพไฟอ่ะลองเข้าไปดูกันได้นะ แล้วก็ยังมีอเล็กชิโนฟิสเบนเนตเชฟเลสทีม overload นั่นเองครับ รวมถึงคอลีนฟิสเบนเนตเชฟเลสก็ overload เหมือนกัน แล้วก็ overload ของวาเลซ่าเซียงหลิงเบนเนตเชฟเลสวาเลซ่าเอียนซานเบนเนตเชฟเลสและถ้าใครคิดทีมไม่ออกเอาทีมชาติครับไลเดนนายน้อยเซียงหลิงเบนเนตผ่านได้ พวกทีม4ดาวก็เป็นฟิสเซียงหลิงเบนเนตเชฟเลสอันนี้ก็ผ่านได้ ทีมนอกเหนือจากนี้ก็สรุปได้แบบนี้ครับ ชั้นบนเอาทีมธาตุไฟ หรือตัวของฟอนเทนที่ใช้ค่าปฐมภูมิ ไปเจาะเกาะบอสตัวสุดท้ายได้นั่นเอง มาดูส่วนชั้นล่างครับ buff โจมตีปกติของตัวละครจะสร้าง damage น้ำแข็งเพิ่ม 75%ตัวที่เหมาะกับพวกอายากะไรสปี้กันอยู่ธาตุน้ำแข็งทั้งหลายหรือจะเป็นทีม Hyperbloom บวกกับน้ำแข็ง 1 ตัวในทีม ทีมที่จบได้เร็วๆ ก็จะเป็นทีมพวกอายากะ top team ฟูริน่าเฉินเหอเอ็ดคอฟเฟีย แต่ชั้นนี้ไม่ได้ fix ทีมแช่แข็งนะครับ แค่มี damage น้ำแข็งตัวเดียวหรือ 2 ตัวก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแช่แข็ง อย่างเช่นทีมอเล็กชิโนบวกทีมน้ำแข็ง พวกนายน้อยเยหลานซิลาลีอะไรแบบนั้น หรือพี่นิวบวกทีมแช่ นิวฟูรินะชงยุนซิลาลีหรือไม่ก็เป็นทีม Hyperbloom บวกแช่แข็ง 1 ตัว นาฮิดะชิโนบุ นายน้อย ฉีฉี หรือพวกเดียวนาตัวอื่นที่เป็น heal หรือโล่ที่เป็นธาตุน้ำแข็งได้หมด แล้วที่ต้องมีน้ำแข็ง 1 ตัวหรือ 2 ตัวในทีมไปด้วยก็เพราะบอสตัวสุดท้ายนี่แหละครับ เราต้องแปะน้ำแข็งไม่ให้มันบ้าเลือดอ่ะ ไม่งั้นมันยิงเลเซอร์น้ำใส่เราแรงโคตร แถมมันก็ถึกจะจั อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเท่านั้นนะครับเอาน้ำแข็งไปด้วยแค่นั้นพอจะทำเป็นทีมแบบไหนก็ได้ใส่น้ำแข็งเข้าไปสักตัว2ตัว โอเคมาเริ่มที่ห้องชั้น1มีฟาทุยน้ำแข็ง2ตัวอันนี้แหละครับที่เราต้องมีธาตุไฟมาด้วยเนี่ยจะเลือก buff อะไรก็ได้นะคุณผู้ชมผมก็เอาทีมนี้ไป Overload อะไรชิโนเปิดไปแล้วก็เบนเน็ตแล้วก็เฟสแล้วก็เชฟเลสวนไปแบบนี้เรื่อยๆครับจนมันตายนะก็ทำลายเกาะแต่ถ้าเป็นแบบสายเนี้ยสาย Overload มันจะกระเด้นกระดอนอะไรแบบนั้นด้วยนะคุณผู้ชมแต่ถ้ามันแรงอ่ะมันก็จะตายเร็วแค่นั้นเลยจบปุ๊บก็เจอบอสตัวนี้อีกแล้วก็จัดเหมือนเดิมเลยครับตอนมันแปลงร่างเนี่ยมันก็จะมีร่างออกมา4เนาะเราก็ต้องใช้ธาตุไฟเนี่ยแหละละลายมันให้หมดนะครับแล้วบอสจะล้มวิธีละลายก็แล้วแต่เราละกันเนาะใช้ไฟแปะไปเรื่อยๆเลยเราจะทำแบบไหนก็ได้นะครับซึ่งพอบอสล้มปุ๊บเราก็จัดไปเต็มสูบเลยช่วงเวลานี้ช่วงเวลาแห่งการกระทืบนี่แบบนี้เลยครับอเลชิโนผมก็ทำวนไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะหายวับในพริบตาจบส่วนห้องล่างจะเป็นหุ่นยนต์2ตัวนะครับไม่มีอะไรมากก็ตีมันไปเรื่อยๆถ้ามีตัวน้ำแข็งตัวทีมที่ผมบอกไปอ่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ตายแล้วชั้นนี้ mechanic ไม่ได้มีอะไรมากครับเหมือนบอส Abyss ที่แล้วเลยไอตัวลูกบาศก์หุ่นยนต์ก็มีเลือด 2.7 ล้านเราก็ตีมันไปเรื่อยๆจนเลือดมันเหลือเกณฑ์ที่กำหนดปุ๊บมันก็จะแยกตัวออกมาเนาะแล้วเราก็ไปหาตัวที่มันมียันครอบๆแบบนี้ตัวมันมีหลอดเลือดแล้วก็ตีมันให้ตายนะครับและมันจะกลับไปรวมตัวกันตรงกลางเหมือนเดิมแล้วก็ตบมาเรื่อยๆซึ่งผมใช้ทีม4ดาว Hyper Bloom บวกน้ำแข็งเล่นให้ดูในไลฟ์สดไปแล้วยังผ่านทันเลยคุณผู้ชมขนาด lag นะมันอยู่ที่ของกับการวน skill ด้วยนะผ่านมา 12-2 ชั้นบนในคลิปเอาทีมของอเลชิโนฟูรินะเบนเน็ตจงลี่มาจริงๆทีม Overload ผ่านเร็วกว่าด้วยนะเริ่มมาก็มียำคัสซอรัส3ตัวตบมันให้เร็วที่สุดต่อไปก็เป็นบอสราชาอึงอ่างแพ้ธาตุไฟครับก็ตบธาตุไฟใส่มันเรื่อยๆครับเวลามันถุยเม็ดอะไรออกมาเราก็ไปตีธาตุไฟใส่เม็ดนั้นน่ะไอ้เม็ดนั้นมันจะระเบิดแค่นั้นเลยตีวนไปแบบนั้นจนกว่าจะจบเวลามันหมุนควงสวาดก็หลบหลบมันหน่อยนะคนที่ไม่มีโล่ถ้าใครมีโล่ก็ยังพอตีได้อยู่ครับอย่างโล่ปู่อะไรแบบเนี้ยส่วนชั้นล่างอบิสไฟฟ้า2ตัวอันนี้ก็แค่แปะน้ำแข็งไปเรื่อยๆแปะธาตุอื่นๆไปเรื่อยๆครับหักล้างมันจนเลือดมันถึงขีดสุดปุ๊บมันจะใส่เกราะไฟฟ้าขึ้นนั่นแหละครับเอาธาตุน้ำแข็งไปล้างเกราะมันจะเร็วมากๆยิ่งเป็นน้ำแข็งแบบตีถี่ๆนะเกราะยิ่งแตกเร็วเลยใครที่เอา Hyper Bloom บวกกับน้ำแข็งไปก็ตามนั้นครับก็แปะธาตุไปเรื่อยๆนั่นแหละหรือใครที่เอาธาตุไฟที่เป็นอเลชิโนที่ผมบอกอ่ะบวกกับน้ำแข็งอ่ะหรือถ้าไฟตัวอื่นบวกกับน้ำแข็งก็ตบมันไปชิวๆเลยไม่มีอะไรมากแล้วตัวนี้ต่อไปก็จะเป็นม้าน้ำไฟฟ้าบอสในโลกที่เราน่าจะเคยเจอกันอยู่แล้วตบมันด้วยน้ำแข็งกับตัวที่มีน้ำแข็งในทีมล้างเกาะมันด้วยน้ำแข็งทำลายไฟฟ้าให้มันหมดพอล้มแล้วเราก็จัดเต็มใส่มันได้เลยครับต่อไปเป็นชั้น 12-3 ชั้นบนมันจะเป็นหุ่นยนต์หมุน3ตัว ไปหาตีสักตัวหนึ่งให้มันวิ่งใส่เราก็ได้นะ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ผ่านไปเลย มาถึงบอสเต้นลำกันแหละไอตัวนี้แหละมันจะมีเกาะให้เราแปะธาตุไฟล้างเกาะหรือตัวละครของฟอนเทนที่มีพวกพลังปฐมภูมิครับล้างเกาะมันซะ แล้วก็เข้าๆออกๆดีๆนะคุณผู้ชมถ้าใครไม่มีโล่หรืออะไรแบบนั้นน่ะมันจะมี damage แรงนะทำเป็นเล่นไป แต่เราก็ combo ไปเรื่อยๆครับเหมือนเดิมแปะไฟใส่พลังปฐมภูมิใส่มันเข้าไป ตอนมันกลางโล่แล้วเราก็ combo จนกว่ามันจะตาย ต่อไปห้องล่างบอสหุ่นยนต์ใหม่มีเลือด 4.5M อยู่แล้วไอ้ตัวนี้ ตัวนี้วิธีตบง่ายๆทำให้เกจมันลดตลอดเวลา เกจตรงขวาบนไอ้วงกลมเนี่ยเราก็แค่แปะน้ำแข็งให้เกจมันลดไม่ให้มันเต็ม ไม่งั้นมันจะเหิมเกริม ยิงเลเซอร์น้ำโคตรแรง ทีมที่บอกไปก็มีตัวน้ำแข็งแปะมันอยู่แล้วเนาะเราก็ตีวนไปเรื่อยๆแบบนั้นเลยแล้วก็ระวัง damage มันด้วยนะ ถ้าใครเอาทีมน้ำแข็งหลายๆตัวไปอ่ะเกจมันไม่ขึ้นเลยนะ เกจมันลดขึ้นลดขึ้นอยู่งั้นน่ะ ผมจะตีชิวๆเลยนะครับ แทบจะไม่โดนอะไรมันตีเลยนะ แล้วก็จะจบนี่แหละครับ Abyss ชั้น 12 ทั้งชั้นบนและล่าง ส่วนชั้น 9 ถึง 11 เนี่ย ชั้น 9 จะเป็น buff โบนัสความเสียหายธาตุไฟ 50% นะครับ ชั้นบนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นมอนหมู่เนาะ ผมก็ให้ทีมพวกทีมมิสกิ ทีมอีฟาที่แบบเคลียร์มอนหมู่เร็วๆอ่ะเอาตัวอะไรไปก็ได้นะครับ แต่ชั้นล่างก็ทางธาตุไฟของผมก็เป็นทีมอเลชิโนก็จบไวมากๆอยู่แล้ว หรือทีมไฮเปอร์บลูมเหมือนเดิมครับ ส่วนชั้น 10 เป็น buff พรวิญญาณราตรีตัวละครจะสร้าง damage เพิ่มใช่ไหม 50%ก็ตัวละครของนั้นรันนั่นแหละคุณผู้ชม ชั้นบนผมใช้เหมือนเดิมเลย ไม่ทีมอีฟาก็มิสุกิ หรือใครก็ได้ที่ตีหมู่ได้ดีอ่ะจะเป็นทีมไฮเปอร์บลูมยังได้เลยคุณผู้ชม แต่ชั้นล่างก็เป็นทีมไฮเปอร์บลูมได้นะ damage DPS ที่แรงที่สุดอ่ะเอาไปชั้นล่าง ชั้นบนเอาตัวที่แบบตบมอนหมู่ได้ดีลงไป ส่วนชั้น 11 ข้างบนเอาทีมน้ำแข็งครับ เพราะมี buff โบนัสความเสียหายน้ำแข็ง 60%ส่วนชั้นล่างจะเป็น buff โบนัสความเสียหายไฟ 60%มันบอกทีมไว้อยู่แล้วนะคุณผู้ชม บนน้ำแข็งล่างไฟ ทีมอะไรก็ได้เลยครับ โอเคนี่ก็เป็นแนวทางลง Abyss ก็สามารถเอาไปพลิกแพลงกันได้นะครับ หรือใครมีทีมแนะนำอื่นๆ สามารถคอมเมนต์มาได้นะ มันก็มีอยู่หลายทีมนั่นแหละคุณผู้ชม แค่เอาทีมชนะทางธาตุเข้าไปอ่ะเจอบอสอะไรก็อย่างที่ผมไกด์ไปเลย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย